ครับพบกันที่เพจนิสสันโอฬารนะครับ by ผู้จัดการโอฬารนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้ามาดูรถนิสสัน Almera รุ่น Sportech นะครับ แล้วก็บอกโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ของรุ่น Sportech อะครับจะแตกต่างจากรุ่นอื่นตรงไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยคือตัวนี้เป็นรุ่น Sportech นะครับ ก็สิ่งที่มันแตกต่างก็คือในเรื่องของ กันชนด้านหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ จากปกติจะเป็นสีดำด้าน และในเรื่องของครอบไฟตัดหมอกอะครับ จะเป็นสีดำเงาดีไซน์ใหม่นะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งของรุ่น Sportech เลยก็คือชายกันชนด้านล่างที่จะเป็นสีเงิน ซึ่งปกติแล้วรุ่นอื่นจะไม่มีครับ ไฟหน้ายังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ในส่วนของด้านข้างที่มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของล้อจะเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะครับดำตัดเงาขนาด 15 นิ้ว ดีไซน์ดูลงตัวนะครับสำหรับล้อ แล้วในเรื่องของกระจกมองข้างครับเงิน จะดูตัดกับตัวรถนะครับ ในเรื่องของสีรุ่น Sportech อะครับจะมีอยู่แค่ 5 สีนะครับ จะมีสีดำ สีแดงที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับ สีขาวสีส้มเพิ่มเงิน 10,000 สีเทาเพิ่มเงิน 5,000 แต่รุ่น Sportech จะไม่มีสีเงิน เพราะว่าอะไรถ้ามันมีสีเงินนะครับมันจะดูกลมกลืนกันเกินไปครับชายกันชนด้านหน้าก็เป็นสีเงินแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสีเงินอีก มันก็ดูไม่ตัดกัน เขาก็เลยไม่ทำสีเงินออกมานะครับ ในเรื่องของดีไซน์ภายในจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของเบาะจะเป็นสีดำล้วน จากปกติจะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีม ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำ มันจะดูเข้มดูดุดูดัน โอเคนะครับ ในเรื่องของออปชันต่างๆครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเป็นรุ่น V Sportech ก็คือเอารุ่น V มาแต่งเป็น Sportech ถ้าเป็น VL Sportech ก็คือเอารุ่น VL มาแต่งเป็น Sportech นะครับ ด้านหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมไปนิดนึง ปกติแล้วรุ่นปกติจะไม่มีนะครับ ถ้าที่ลูกค้าเห็นนะครับ มันก็จะเอาลูกค้าส่วนมากก็คือเอาไปแต่งกัน แต่ถ้าเป็นรุ่น Sportech อยู่แล้วก็คือมีแต่งมาให้นะครับ โลโก้ Sportech นี่ไม่มีมาให้เลย จะได้รู้ว่าเป็น Sportech กันชนด้านหลังคือเปลี่ยนใหม่นะครับ จากรุ่นปกติก็อย่างที่บอกครับก็ Sportech มันจะตัดด้วยสีเงินเป็นหลักนะครับ ดีไซน์เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวให้กล้องลองดูซูมไปที่ด้านหลังนิดนึงว่ามันดูลงตัวขนาดไหนนะครับ ก็คือในเรื่องของด้านหลังคือเปลี่ยน เห็นไหมครับ สีดำตัดด้วยสีเงินดูลงตัว สีแดงตัดด้วยสีเงินก็ลงตัวนะครับ ยกเว้นสีเดียวที่ไม่ลงตัวก็คือรถสีเงินตัดด้วยสีเงิน มันจะดูกลมกลืนกันเกินไปนะครับ ล้ออลลอยก็คือขนาด 15 นิ้ว ลองให้กล้องดูซูมด้านข้างทั้งหมดเลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ลองปรับเป็นเลนส์วายดูครับมันก็จะเห็นอยู่ว่า มัน ดูดีกว่ารุ่นปกติอยู่ ราคารุ่นนี้ครับจะแพงกว่ารุ่นปกติอยู่ 20,000 ถ้ารุ่น V อะครับปกติแล้วราคาอยู่ที่ 609,000 นะครับแต่ถ้าเป็น V Sportech เพิ่มเป็น 20,000 629,000 รุ่นตัว VL Sportech ราคา 659,000 จะแพงกว่ารุ่น VL ปกติ 20,000 นะครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับคือรุ่นนี้ครับถ้าลูกค้าซื้อไปอะครับ ก็ไม่ต้องแต่งอะไรเลยเพราะว่ามันแต่งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของชุดแต่งก็ไม่ต้องติดในเรื่องของสีเบาะครับเป็นสีดำอยู่แล้ว ถ้าอยากทำเบาะหนังครับก็ทางเรามีบริการแถมให้นะครับ แล้วโปรโมชั่นผมจัดให้ดีกว่ารุ่นปกติเลย ดอกเบี้ย 0% อยู่ 4 ปีนะครับ จากปกติแล้วก็คือดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.99 โอเคนะคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 9,000 เฉลี่ยแล้วอะครับต่อเดือนถ้ารุ่นนี้ที่มันแพงกว่าขึ้นแพงกว่ากัน 20,000 จากรุ่นปกติครับ ผ่อนแพงขึ้นเดือนละประมาณ 200-300 เองนะครับ ก็ลองดูว่าดีไซน์ดูลงตัวแล้วก็ สำหรับลูกค้าเก่านิสสันนะครับทางผมมีจัดโปรให้กับทางลูกค้าอยู่นะครับก็คือ ลูกค้า ถ้าลูกค้าที่มีเล่มทะเบียนรถอะครับที่เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันไม่ว่าจะกี่ปีแล้วก็ตามนะครับทางผมจะแถมโปรโมชั่นนะครับ safe ก็คือเวลาลูกค้าออกจากศูนย์บริการไปนะครับก็เอาออกรถใหม่จากศูนย์ของหรือว่าออกรถใหม่จากเพจนิสสันโอฬารนะครับ ก็ออกรถไป 3 ปี ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาเลยนะครับก็ค่าน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศแหวนรองก็ไม่ต้องจ่ายจากปกติแล้วอะครับถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าจะฟรีค่าแรงให้ลูกค้าแค่ 5 ปีนะครับแต่ของผมแถมในเรื่องของ safe ให้ลูกค้าด้วยก็ ไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงรักษา 3 ปีหรือ 60,000 กิโลนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ <coughs> ก็เดี๋ยวให้กล้องลองซูมไปดูอีกทีหนึ่งรอบคัน เครื่องนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ที่ 100 แรงม้า โอเค ก็ถ้าใครสนใจออกรถนิสสันนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชโน้ตอเมร่าคลิกนาวาร่านะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจนิสสันโอฬารนะครับบอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าจัดเต็มนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเท่านี้แล้วกันช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ออกไปไหนก็ใส่แมสด้วย โอเคนะครับก็อีกอย่างหนึ่งบริการของโชว์รูมนิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าหรือว่าเพจนิสสันโอฬาร มีบริการ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมมีบริการขับรถให้ลูกค้าขับรถ test ให้ลูกค้าไปดูรถที่บ้านนะครับ โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ